สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องรถไฟไทย จะพาท่านผู้ชมมาชมการทำงาน การสร้างทางรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมบ้างตามมาชมครับ ตามมาครับ สวัสดีครับ ช่องรถไฟไทยพบกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินครับวันนี้เราพามา ที่ อำเภอเมือง พะเยา อาร์ บี หนึ่งห้าแปด ครับ เป็น เป็นบล็อก บล็อกทางน้ำ ก็ เก็บรายละเอียด การทำงาน ช่วง อาร์ บี หนึ่งห้าแปด ต่อไป สถานี เมืองพะเยาครับ จะไม่มีเสานะครับท่านผู้ชม ไม่มีเสา จะถม เป็นคันดินขึ้นมานะครับ วางหินวางหมอนวางรางตามสเต็ปไปครับ ช่วง อาร์ บี หนึ่งห้าแปด จนถึงสถานีมอพะเยาประมาณสักสองกิโลประมาณนี้นะครับ เห็นหลังคาแดงๆ โน่นแหละนะครับ จุดนั้นคือ เป็นจุดการ ใกล้เคียงกับสถานี สักสองกิโลนะครับท่านผู้ชม สักสองกิโล เดี๋ยวก็ เก็บรายละเอียด เนี่ยนะครับ เป็น คันดิน นะครับ ที่เรามาเช็คงานคืองานบล็อกนะครับบล็อก ทางน้ำ ครับ ดินต้องถมเลยบล็อกขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ถมเลยบล็อกขึ้นมา ก็เก็บ ภาพประวัติศาสตร์นะครับ ของการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับเป็นคลิปประวัติศาสตร์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ นี่ครับดินเริ่มถมมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ถมกันดินได้ระดับแล้วก็ จะ ลงหินประหลาดลงหมอนวางราง นะครับ ตามสเต็ปไป อาร์ บี หนึ่งห้าแปดนะครับบ๊ายบาย ชม หลายๆมุมหลายๆวิวนะครับ ท่านผู้ชมเห็นอพาร์ตเมนต์ ที่ไกลๆนั่นไหมครับ นั่นแหละแท่งปูนเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ดินต้องถม ขึ้นไปนะครับ ให้เท่ากับ เสมอรางรถไฟ ดิน ช่วงที่แอดมินยืนอยู่ นะครับก็ถมขึ้นมาเรื่อยนะครับ รถดินก็วิ่งกัน เพื่อถม ถมดินให้ขึ้นใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวหน้าฝนก็ เละนะครับยัง ต้องหยุด ครับหน้าฝนการถมดินก็หยุดชะงัก ครับ ตลอดไปหลายเดือนนะครับก็จะจะได้ถม นี่คือ อาร์ บี หนึ่งห้าแปดนะครับบ้านหวาย นะครับจำป่าหวายบ้านจำป่าหวาย ห่างจากสถานีเมืองพะเยาสองกิโล นะครับ มีโอกาสมายังเหลือบล็อกเบอร์หกอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ต่อจากนี้ไปอีกสัก ห้าร้อยเมตรนะครับก็เป็นอีกบล็อกหนึ่ง เป็นทุ่งนานะครับ ต้องมีทางผ่านน้ำให้กับชาวบ้าน นะครับเก็บรายละเอียด อาร์ บี หนึ่งห้าแปดจำปาหวายนะครับอำเภอเมืองพะเยา อากาศสบายๆนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ครับก็ตัดเป็นคลิปไฮไลท์สั้นๆให้ท่านผู้ชมได้ชม กับการทำงานการก่อสร้างทางรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับ สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า Subscribe นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแอดมิน ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา สนับสนุนแอดมินนะครับ ให้เสนอคลิป การสร้างทางรถไฟเป็นคลิปประวัติศาสตร์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตลอด ทั้งโครงการนะครับจนกว่ารถไฟจะวิ่ง เราก็จะอยู่กันจนกว่ารถไฟจะวิ่ง ก็ชมหลายๆมุมครับบรรยากาศ บ้านจำปาหวายอำเภอเมืองพะเยา เรามาเช็ค ก่อนเทพื้นด้านบนนะครับ เทพื้นด้านบน นะครับ นี่ครับลักษณะบล็อกนะครับ วันนี้มา เช็คบล็อก อาร์ บี หนึ่งห้าแปด ชมได้หลายมุมนะครับ เป็นบล็อกทางน้ำนะครับ ทางน้ำ เพื่อให้น้ำไหลผ่านสองฝั่งได้ ครับก็เป็น ทุ่งนานะครับช่วงนี้เป็นทุ่งนา เก็บรายละเอียดไปฝากท่านผู้ชมนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าแปดบ้านจำปาหวาย อำเภอเมืองพะเยา กับคันดินนะครับท่านผู้ชม คันดินต้องถมให้เลย บล็อกเนี่ยนะครับ ให้ได้ระดับ คอเสาสะพาน อบัตเมนต์ที่ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมไปครับ ต้องถมสูงกว่าบล็อกนะครับ เก็บเป็นไฮไลท์นะครับฝากท่านผู้ชม อาร์ บี หนึ่ง ห้าแปด บ้านจำปาหวายอำเภอเงาปากเราไม่ได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ช่วงช่วงหน้าฝนนะครับเรา ไม่ได้เข้ามาเพราะว่า มันเละนะครับ ถมดินเละ ผมให้ชมได้หลายมุม ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์แอดมิน สวัสดีครับ